ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยค่ะ สิ่งดีๆมีมาเล่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างคะ คุ้นชินกับชีวิตแบบ New Normal บ้างแล้วหรือยังคะ ค่ะ การที่เรามีองค์ความรู้ไว้กับตัวเนี่ย มันน่าจะดีไหมคะ ถ้าเผื่อเพื่อนๆเอาออกมาแบ่งปันให้ท่านอื่นเนี่ยได้รู้ด้วย และยิ่งสิ่งนั้นเป็นประโยชน์สามารถที่จะ เอาไปปรับกับชีวิต ของเราให้ดีขึ้น ก็เป็นบุญด้วยนะคะ มาฟังกันค่ะว่า พระมหาอุเทนปัญญาปริทัศน์ท่านได้ มีทัศนคติเรื่องนี้ในพระไตรปิฎกร่วมสมัยว่าอย่างไรค่ะ สมัยหนึ่ง พระมหากัสสปะได้กราบทูลพระพุทธองค์ว่า เดี๋ยวนี้ ภิกษุว่ายากนัก มีท่าน กันทะและท่านอภิชิกะ ได้ล่วงเกินกันว่า มาสิ มาดูว่าใครน่ะจะกล่าวได้มากกว่ากัน แล้วใครจะกล่าวได้ดีกว่ากัน แล้วใครจะกล่าวได้นานกว่ากันค่ะ พระพุทธองค์ให้ทรงเรียกทั้งคู่มาสอบถาม ได้ความว่าเป็นความจริง พระองค์ก็เลยทรงรับสั่งถามว่า ท่านได้รู้ท่วนทั่วในพระธรรมที่พระตถาคตทรงสอนแล้วหรือ ทั้งสองก็ตอบว่าไม่ค่ะ ในโลกนี้มันช่างซับซ้อนนะคะ และมันมีหลายอย่าง ที่เราก็ไม่สามารถที่จะรู้เห็นได้อย่างถ่องแท้ค่ะ บางทีเราอาจจะเห็นสิ่งต่างๆได้ด้วยตานะคะ ได้ยินด้วยหูเป็นต้น แต่ว่าสิ่งที่ละเอียดมากอย่างโคโรนาไวรัสตอนนี้เนี่ยค่ะ เราก็เห็นไม่ได้ เราต้องอาศัยเทคนิคการแพทย์ใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องดูใช่ไหมคะ มนุษย์เนี่ยไม่ต้องรู้ทุกอย่างหรอกค่ะ แต่รู้ในศาสตร์เฉพาะอย่างที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะ และสิ่งที่รู้ก็ต้องรู้อย่างเข้าใจถ่องแท้แล้วจึงนำมาแสดง Rajitkaew Vongpivat ชอบก็แชร์แบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ